จอดเย็นสบายสวย
คือหลังจากที่ภูเขาไฟระเบิดอ่ะ
抹茶と
เรากินไอติมไปแล้วนะคะ ซอฟครีมด้วย Happy birthday to ไลชา ทางไป
ทางไป
อำเภอ
น้ำตกอะไรนะ
shiraito อยู่อีกเมืองหนึ่ง
ชิไรโตะ
อยู่อำเภอฟูจิโนมิยะ
ตกน้
น้ำตก แต่พี่โยจะตกน้ำวันนี้ โอเค
ตกน้
ที่จอดรถถ้าใกล้ก็150 บาท 500 เยนนะคะ
案内を終了します。運転お疲れ様でした。
ถ้าเรายอมเดินหน่อยก็จ่ายถูกลงมา 200 เยนนะคะ
シートベルトを着用してください。
ที่จอด 300 เยนกับ 500 เยน
อ๋อนี่ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
อ๋อเหมือนไทรโยคมันนะ จอดแล้วก็
ถึงไซโยกเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้เราก็เขามีร้านทำมาขึ้นมาใหม่ ก็จะมีที่กินข้าว
ไม่ใส่นะ
โอ้ยแม่ลืมพี่โย มาสกัวสเลย
ำทำไมต้องไปแล้วเนาะ
ไม่เอาหมวก
อยู่ในกระเป๋าไม่เป็นไร นี่มันมีร้านไอติม ซอฟครีม อ๋อ เช็คมาแล้วนะคะ
หมูหมู ไก่
มาแล้ว กุ้งกระเทียมไก่ทอดหมูผัด
อืม
ขิง
อืม หมูผัดขิงเหรอไหนอะขิง
เขาผัดไปแล้วไง
อืม นี่
ว่าผัดจิคือ
ママ。
เขา
買わない。ここで買わなくたっていいよ。スーパー。あ、見えた、ちょっと。
น้ำมันเย็น
うん。うん。妊婦さん。太郎。太郎。
涼しい。
ああ、いいね。
そう。
คือหลังจากที่ภูเขาไฟระเบิดอ่ะ มันก็ทำให้เกิดเป็นหินผาขึ้น แล้วมันก็จะมีร่องอยู่ข้างใต้
อืม
นี่ก็เป็นน้ำจากหิมะ ไหลลงมา เป็นน้ำตก
น้ำก็เย็น
คนเริ่มเยอะ น้ำตกเป็นไงบ้างคะ
ตกเย็นสบายสวย ใช้ภาพสวยๆ ต้องสูบไปลงไป
อะไรนะ
ลงคนละทาง
ยังไม่ลง ขึ้นไปอีก
อ๋อ
แม่สงสัยนะคะ จะพาไปไหน แต่ว่าจะเดินขึ้นไปดูข้างบนนิดนึง
是是。木が邪魔で見えない。そうだね、戻れるね。この木が邪魔で。
ขึ้นมาทำไม <laughs> หน้าร้อน ต้นไม้ก็จะเยอะๆหน่อย บัง คือวิวที่เราคาดหวังนะคะ
แต่เราไม่เจอค่ะเอารูปไปให้ดูก่อนนะคะ
อันนี้นะคะ มันจะเป็นจริงๆมันเป็นฟาร์ม ก็จะมีสัตว์ต่างๆให้เราได้สามารถสัมผัสได้ แต่ว่าวันนี้เราจะมากินไอติม เนื่องจากเราร้อนเราก็แค่จะมากินไอติมที่ร้านค้าข้างนอก เขามีโซนไอติมนะคะ
この中でも食べれるのかな、ソフトクリーム
でもどっち
あ、
ความเรา
ถ่ายรูปทุกที่
はい、ね
ตัวใหญ่นะ
え。こっちが抹茶と牧場ミルクで。
แกะแกะ แกะ เดี๋ยวไอ้นี่หล่น
มัทฉะโตมิลค์ ラムネーション cookie and cream
またがってください。
มาเลย
動画なので大丈夫です。ずっと撮ってますね。
น้อย อันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
魔界の牧場。
เราอยู่ที่มาไกโนโบคุโจ แต่ว่าเราจะไม่เข้าไปข้างในฟาร์มนะคะ เราก็จะแค่กินข้าว เอ้ย
กินไอติม
ไม่ได้กินข้าว เรากินไอติมไปแล้วนะคะ เรามากินไอติมแต่ที่นี่ก็จะมีไอติมมากมาย ที่เราจะมี soft cream ด้วย อันนี้เป็น soft cream อันนี้ก็น่ากิน
うん
これも美味しそう
うん。
อันนี้เป็นร้าน ก็ soft cream
ソフトクリームよ
ต้องการอะไร
よよ。
มีแต่ร้าน soft cream นะ มีเครป อันนี้ก็จะเป็นทางเข้า
あ、5時半までやってるわ。
ฟาร์ม ทางเข้าฟาร์ม เป็นฟาร์มวัว ก็จะมี วัว แล้วก็มีสัตว์ต่างๆ เราสามารถที่จะ จับน้องกระต่ายก็ได้ อะไรก็ได้
เหรอ
เป็นร้านผลิตภัณฑ์จากวัว ต่างๆ เราจะเข้าไหมคะพี่โย ซื้อโยเกิร์ตมานะคะ โยเกิร์ตกับช็อกโกแลต
หืม
ซื้อโยเกิร์ตมา
อืม
มีร้านเครปแล้วก็ไอศครีมไม่ก็ซอฟต์ครีมเป็นส่วนใหญ่ เพราะจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนม เขามีร่มให้ยืมด้วยแหละเนี่ย
อืม
เราสามารถยืมร่มได้ ก็จะมีขี่ม้า เนี่ยมีม้า
あ、反対側に行ける。道の反対側に。で、富士山が見えるよって言ってるけど、今日は、あ、すごい。たくさん無料だ。
Happy birthday to you เอา
เอา
เอานี่ออก Happy birthday to you วันนี้พรุ่งนี้โยชิจะอายุ 44 แล้วนะคะ
ค่ะ
え、จริงเหรอ44
ใช่ 44 แล้ว
44
お祝いじゃない、もうじゃあ。
อ่า
じゃあ行きます。君たちはちょっと。なんか間に挟まってる。
มีกล้วยด้วยนะเนี่ยเขาของชอบเขาว่า
อื ม
チューチュー。ぷいぷい。ぷいぷい。ぷいぷい。
พาแม่มาศาลเจ้า
ล้างมือเหรอ
27เดือน 7เป็นช่วงเทศกาลทานาบาตะที่เขาก็มาเขียน เอามาที่ทำ
เมื่อวานเนี่ยเหรอ
อืม
เมื่อวันซืน มัน7 เดือน 7
ほら、くぐり方が。
คนน่ะ ต้องเดินตามนี้
เหรอ
いってさーい。
ซ้าย ขวา
がー、
ฮาจิดะเนะ
さーい。うん。けんれんけんれん。ポッポに怒られるよ。ご飯持ってきたんでしょ、今回は。
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้อกด้วยค่ะ